ครับผม อย่าฟ้าวกดข้ามไปไส มาฟังก่อน มื้อนี้สิมาแนะนำรถ รถเท่ๆนี่ มันมีหยังแหน่ อย่าฟ้าวกดข้ามไปไสครับพี่น้อง มาฟังกันก่อน โอเคหยังแหน่ อันนี้ครับ Isuzu 1.9 cab 4 ครับ เป็นตัวเตี้ยครับ เป็นตัวโล ตัวต่ำสุด แต่ว่าตอนซื้อมาเนี่ยเขาแปลงหน้าให้เรียบร้อยแล้ว เป็นหน้า 2018 ตัวท็อป เป็นตัวสูงมาแปลงใส่ตัวเตี้ย นี่ครับกระจก F1 ลาย F1 ซื้อมา ล้อหลังก็ RE30 ใส่ 275 40 ข้างหน้าคือกันครับ แต่ข้างหน้า 245 40 เดี๋ยวมาดูเบิ่งนี่กลุ่มของหมู่ผมครับ รถซิ่งแดนอีสาน แก๊ปหลังคาก็ใส่ F1 คือกันครับ แต่ว่าเลอะเทอะแหน่ ติดซิลิโคน บังแดดซิ่ง เปิดรถก่อน รุ่นโตเตี้ย มันสิบ่มีรีโมทครับ อันนี้ไปติดรีโมทมาก็ 1,000 กว่าบาท วัดบูทก็ติดมาเป็นของเทียมของตลาดนัดทั้งเบิด พวงมาลัย คอพับคอยก ดิฟฟี่ A1 OBD มาสตาร์ทเครื่องเลยครับ อันนี้โอ้จอดรถตากแดดสิขยับรถเข้าร่ม นี่กระจกซูมครับ 590 ถ่ายด้วยกล้อง Oppo A9 รถคันนี้ก็ใส่เบาะเคอร์กี้ข้างเดียวครับ เครื่องเล่นยังเป็นแบบมีซีดีอยู่ แต่ว่าสามารถเสียบ AUX ได้ ป้ายพรบครับ 85 บาทครับ ตอนซื้อมาตอนนั้น มีติดสองข้าง ติดพรบกับบัตรผ่านรถครับ เปิดแอร์ก่อน โอ้ ร้อน เดี๋ยวสิถอยรถไปจอดในร่มครับ สงสารรถ รถคันนี้ก็ remap มาอย่างเดียวครับ บ่ได้เฮ็ดหยัง อุด EGR เอาเอง แล้วก็เขา remap มาให้แล้วตั้งแต่ซื้อมา ซื้อมาก็ประมาณ 420,000 ครับ นี่กระจกครับลาย F1 สิน้อยๆก็สิมองยากจักหน่อยครับ เดี๋ยวถอยรถออกก่อนครับ ไปหาร่มก่อน รถคันนี้ตอนซื้อมาก็ แล่นได้ 17,000 กิโล ในราคา 401,000ครับ แต่ว่ารวมค่าโอน โอนก็ 6,000 กว่าบาทครับ ก็ตีไปประมาณ 420,000 คันนี้ รถตัวเตี้ยแปลงหน้ามาให้เรียบร้อย ฝากระโปรง ลายสอง แต่ว่าบินไปแล้วลืมล็อกครับ กะนี่เปลี่ยนเป็นลาย F1 สิไล่ F1 ทั้งคันเลย นี่ก็ได้ฝากระโปรง แก็บหลังคากระจกเป็นลาย F1 แล้วครับ เดี๋ยวหาหม้องจอดก่อน มันตากแดดสงสารรถ ก็เข้าใจกันดีครับ คน มีรถเขาก็ ลักรถจั่งซี้ครับ ตากแดดก็สงสารมัน มาข้างหน้าฝากระโปรง F1 ครับ เจาะฝากระโปรง ฝากระโปรงนี่ซื้อเทิร์นมา 7,500 ครับ เทิร์นฝาลายสองที่บินไปได้1,000 นี่กระจก F1 งานคาร์บอน นี่ครับ เบาะเคอร์กี้มีข้างเดียว สติกเกอร์ BRC สั่งมา 35 บาท บ่ทันติดอยู่ครับ จักงามบ่งาม เบิ่งติชมแหน่เด้อ โอเคครับ พวงมาลัยข้อพับพับได้ครับ แต่ตอนขี่บ่ต้องไปพับเด้อครับ นี่ดับเครื่อง จอดรถบ่ตรงเด้นี่ ครับผมก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ช่องผมแหน่เด้อ ต่อไปก็สิมีคลิปออกมาให้ชมเรื่อยๆ อยากเบิ่งคลิปหยังคอมเมนต์มาเลยครับ